สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับชีวิตกับพี่น้องเอ้ย เราอยู่กับที่ นากระแซงนะครับเดชอุดม ทีนี้ก็ต้องขอบคุณเสี่ยอาคมนะครับ แบ่งงานให้ครับ เขาไปสองไร่ ผมย้ายมาสามไร่ครับ ก็อย่างที่บอกครับ นาก็ เฉลี่ยก็ตัวนี้น่าจะสามอัน สามอันไร่สี่อันไร่ครับ ถือว่าเล็กครับ มีคนเจอเล็กกว่าผมอีกครับ เขาบอกหกอันไร่ยังมีนะพี่ ผมเจอเฉลี่ยก็อยู่สี่อันไร่ ก็แปลงนี้พอดีครับ คือระยะร่อง ระยะร่องมันเจ็ดสิบครับ เจ็ดสิบก็เกี่ยวง่ายหน่อย มันพอดีกับหัวบิดเรา เบิ่งเจ้าเบิ่งสภาพเลยเนาะ แปลงนี้ต้องบอกตามตรงว่าเกี่ยวหกร้อยนะครับ ตอนจ่ายเขาหกร้อย เขาเกี่ยวหกร้อย หกร้อยบาท ก็ ก็คือผมไม่ได้เสียค่าในหน้านะครับ แปลงนี้ ก็มีค่าเท่ากับ x เหมือนเดิม ก็ยังพออนุโลม ยังถ้าหกร้อยแล้วเหลือห้าห้านี่ ผมไม่เกี่ยวเด็ดขาดครับ มัน จะว่าดูถูกเงินก็นั่นทีมันก็ต้องดูครับ ดูหน้างานว่า มันเกี่ยวยากหรือเกี่ยวง่าย รถเลี้ยวบ่อยไหม โอ้โห ต้องบอกว่ารถเก้าตันสิบตันนี่ต้องมาเลี้ยวสภาพนี้นะครับ บางทีต้องเห็นใจกันด้วยครับ เดี๋ยว เอ่อ วิ่งไปนิดหนึ่งก็ล่องตัด ตัดหัวงาน ตัดหัวงานไปอีกแบบ ผมก็เหนื่อยครับ แต่ว่าก็เกี่ยวได้ก็คือเรารับได้ เพราะว่าเรา เรามาดูหน้างานก่อน เรามาดูหน้างานก่อน ก็คือ เราเกี่ยวรองานเราออกครับ งานเรายังไม่ออก อันนี้มา อาศัยเขาครับ ถ้า เอาตรงๆนะครับ ถ้าเป็น เกี่ยวข้าว ถ้าเป็นนานะ ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวเด็ดขาดครับ เพราะว่าแปลงนั้น ปีนั้นผมไปลำปลายมาศนะครับ ลำปลายมาศ เอ่อ สิบสี่ไร่ครับ มีอยู่สามสิบ สามสิบอันครับ ผมปวดหัวเลย แล้วก็คันนาก็สูง ไม่มีใครขุดให้ด้วย ผมเข็ดเลย ผมไม่ไปเลย มันมีแต่นา นาญาติในหน้าครับ เกี่ยวราคาเดิมครับ ตอนนั้นก็หกร้อย แต่มันช่วงที่งานไม่เร่ง ผมก็เลยเกี่ยวได้ แล้วจังหวะงานที่เร่งจริงๆ ผมไม่เกี่ยว เพราะว่า มัน ถ้าเป็นเกี่ยวข้าว หรือว่าจังหวะที่มันมีทางเลือก เรา เราจะเลือกลงแปลงใหญ่ ล้มเราไม่กลัว ล้มน้ำเราไม่กลัว ขอแค่อย่าแปลงเล็ก อย่าเลี้ยวบ่อย นี่ก็มีล็อกนี้ก็มี สาม สี่ สี่บิ้ง ฝั่งนั้นที่เกี่ยวอยู่ก็ประมาณ สองบิ้ง สองบิ้งไม่ถึงไร่ครับ สองบิ้งไม่ถึงไร่ นี่ก็เจ้าของนาเขาก็ support เต็มที่ครับ บอกว่าตาผมไม่ไหวนะครับ คันนาขนาดเนี้ย ผมขุดไม่ได้หรอก ขุดไม่ทันนี่ก็บักแดนครับ บักแดนจัดการครับ บักแดนเป็นคนขับรถไถเข้ามาจากบ้านเลยครับ มาเกตคันนาออก เกต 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 คนเกตนะไม่ทันคนเกี่ยวนะ คิดดูอะ กว่าจะพังได้แต่ละคันนะ ก็ดีที่เขาแบบ เออ เขา support เราทุกอย่างครับ อยากได้อะไรเขาจัดให้ครับ เพราะว่ามันสูงจริง เราเกี่ยวยาก ล้ม ไม่ต้องหาว่าล้มไม่ล้มครับ ถ้าขนาดนี้ยังไงก็ล้มครับ แทงหน้าไปถอยหลังจะแทงหน้าอีก นู่น ล้ออยู่บนคันนาอีกแล้ว แปลงนี้เราก็ได้ <laughs> ค่าเกี่ยวอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นเทรลเลอร์ย้ายแมคโครมา สามสี่ กิโลขนาดนี้ก็เราได้แล้วครับ หน่อๆ พันห้า แค่วิ่งมาปล่อยเขาลงเนี่ย แมคโครอย่างนั้นต้องเหยียบหางละพันห้านะ เพราะว่า ถ้าย้ายแมคโครนะ ถ้าเป็นเทรลเลอร์ย้าย เราก็ได้อยู่แล้ว แต่เนี่ย เทรลเลอร์เราไม่ได้สักบาทนะ ค่าน้ำมันเราไม่ได้สักบาทนะ ก็คือเงินพันแปดนี่ต้องรวมเทรลเลอร์รวมรถเกี่ยว บางทีก็ ดูดูตรงนี้ด้วยครับ เพื่อนร่วมอาชีพทั้งหลาย เพราะว่า อย่างแปลงเนี้ย <laughs> ปั๊มผมระเบิด ผมก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับ แปลงเนี้ย ผมต้องตีรถจากอุบล จากอุบลลงไปที่ประโคนชัยครับ ไปหาซ่อมปั๊ม หมดแล้วครับ ไม่เหลือครับ น้ำมันไปกลับก็ พันแล้วครับ พันกว่าบาทแล้ว ไหนจะค่ากิน ไหนจะค่าปั๊มอีก ปั๊มก็ต้องมีเป็นหมื่นนี่ครับ ก็คือผมไม่ซ่อมครับ ผมเปลี่ยนยกลูกใหม่เลย ถ้าซ่อมก็ปั๊มมันไม่เป็น เป็นแค่โอลิงมันระเบิด ตัวเดียว ก็เลยเปลี่ยนเป็นปั๊มใหญ่ไป เนี่ย มันต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ เอ่อ เพื่อนร่วมอาชีพทั้งหลาย ไม่ใช่ว่า คุณจะมาเกี่ยวแล้วนะ แค่นี้ดีกว่าจอด ถามว่าดีกว่าจอดไหม มันดีกว่าครับ แต่ว่า ต้อง ต้องดูตอนที่ตัวเองซ่อมนะครับ เราซ่อมต้นทุนเราไปเท่าไหร่ รถคันกี่ล้าน เทรลเลอร์กี่ล้าน เอ่อ หัวบิดมีกี่ล้าน หัวบิดนี่ก็ครึ่งล้านแล้วนะครับ ชุดหัวบิดนี่ ก็ปาไปครึ่งล้าน แล้วมาเกี่ยวยอกๆแยกๆอย่างเงี้ย บางทีมันก็ ให้ต้องสมน้ำสมเนื้อสมราคา มันไม่ใช่ว่าเราจะอยากได้แพงอะไรครับ มันต้องดูหน้างาน หน้างานจริงด้วย ก็ดีนะครับที่ เขาไม่โกงไร่เลยครับ ที่นี่เขาไม่โกงไร่เลย โอเค ผมว่า โอเค มัน มันยาก แต่ว่าเราก็เล่นตามเกม เราพอเอาได้ เราไม่ได้ซีเรียส เนี่ยก็ ล็อกนี้ก็ประมาณสองงานครับใหญ่สุดแล้วครับแปลงนี้สองงานครับ ไม่ถึงไร่ สองงาน ที่นี่ก็ ถ้าเป็นสองฝั่งส่วนมากเขตเดชอุดมก็จะเป็นนาอันเล็กแล้วก็จะเป็นถนนผ่ากลางครับผมก็เลยแบบ เขาต้องหักถนนให้เขานะผมไม่วัดนะวัดแบบนั้นผมจะวัดสองฝั่งแล้วก็เอามาบวกกันเพราะว่าถ้าวัดคอมไปหมดมันจะรวมถนนเขาด้วยเขาไม่ยอม ซึ่งเขาไม่ยอมอยู่แล้วครับ เนี่ยมันจะเป็นถนนผ่าไปกลางนาลงไปหาโซลาร์เซลล์หรือว่าไปใส่ปุ๋ยอะไรง่าย มันง่ายก็จริงครับ แต่ว่าผมก็เลยวัดวัดแบบสองฝั่งไม่วัดทีเดียวก็ ดีแล้วครับเขาบ่หักกันแท้นะ เคยเคยเจอนะครับหักแบบทุกอย่างเลย เมื่อเช้าพี่ เอฟ ซี ก็โทรมาครับว่าขายรถตีดินให้หน่อยนี่นี่คือเรื่องเล่านะครับ เรื่องจริงทำไมพี่ขายแกบอกแกเบื่อหน่ายแกมีรถเกี่ยวสามคัน แกที่แกซื้อรถตีก็แกบอกว่า ถ้าเราตียังไงเราก็ได้ปั่นเราก็ให้เค ต้องบอกว่าเกี่ยวข้าวทุกวันนี้ คุณจะมีงานคุณต้องมีทุนนะครับ คุณต้องมีทุนปล่อยพันธุ์ข้าวปล่อยปุ๋ยปล่อยเคให้เขานะครับคุณถึงจะได้เกี่ยว กำไรแค่ไม่กี่ร้อยต่อไร่นี่ก็มันมันต้องขนาดนั้นเลยนะครับทุกวันนี้ แกบอกว่า รถตีดินน่ะ แกตีเข้าก็จริงแต่ว่า พอแปลงไม่หลุมเขาเอาคูโบต้าเกี่ยวเอาคูโบต้าปั่นให้ พอแปลงหลุมๆมาจ้างรถตีดินใหญ่ลงไปปั่นซึ่ง ไร่ละสามร้อยนะ ว่าสามร้อยหักน้ำมันแทบไม่เหลือเลยนะ แล้วรถตีดินมันเป็นรถสิ้นเปลืองนะครับมันวิ่งในตมในน้ำแล้วก็ เหมือนว่ามันตีเศษดินเข้าไปล้างล้อล้างตัวเดินล้างก้อนอย่างเงี้ย ก้อนนี่สึกไวมากครับแล้วทุกอย่าง ก็คือเสียดสีกับน้ำกับตมกับดินหมดทุกอย่างเสียดสีโดยตรงก็คือว่า ต้องตีน้ำอ่ะ เพื่อนผมก็บ่นเสียรายวันเสียรายวันเป็นไงเนี่ยเห็นไหมจะเบิ่งเลือดถอยหลังมา ถอยหลังมาแท่งหนานะ ถึงถอยหลังมาแท่งหนา <laughs> จะถอยหลังแข่งยังได้เลยครับแต่ว่ามันก็ต้องเปิดให้ช่วงที่รถมันยืนได้ เออดีเลยพี่น้องแล้วแปลงนี้ก็ลำบากใจด้วยครับมันเอ่อ ฝัก ฝักไม่สมบูรณ์แล้วตีไม่ออกครับมันเป็นฝักเม็ดเล็กๆรีบๆครับแล้วก็ติด ติดช่างติดแกนเนี่ย ก็กลัวเขาไม่เข้าใจ กลัวเขาจะว่าอีก อู้ปัญหาหลายอย่างครับ เจอข้าวโพด อันนี้แปลงนี้น้ำน้ำไม่พอครับ น้ำหมดก่อน ก็เลยต้อง จำใจครับ จำใจเกี่ยว แล้วเขาก็ไม่ได้เลยครับ สามไร่กว่า ถามว่าได้กี่ถุง น่าจะประมาณได้สองตันเนี่ยนะ สองตัน ตอนนี้ราคาข้าวโพดแย่มากครับ อัปปีประเทศไทยครับ คนเฮ็ดเฮ็ดพอตายเฮ็ดแล้วบ่เหลือ ลงทุนเยอะนะข้าวโพดทำเยอะ ทำยากด้วย หนอน หนอนเยอะ แมลงปุ๋ยยาทุกอย่าง ลงทุนเยอะ เนี่ย ก็ต้องบอกว่าผมวิ่งมาประมาณหกสิบกิโลครับ เพื่อที่จะเกี่ยว เนี่ย <laughs> เกี่ยวแค่นี้แล้วคุยไปคุยมาบอก <laughs> แล้วมีงานไหม ไม่มี ผมก็ไม่มี ผมก็จอดเหมือนกัน เราก็เกรงใจเขาเหมือนกันครับ เขาชวนเรามาเกี่ยวด้วย ผมก็นึกว่างานเยอะ ผมก็ยกรถมา ก็พอดีครับรถเสีย ปั๊มรั่ว ก็เลยกลับไป อยู่คอกวัวเหมือนเดิม ไปจอดแกะปั๊มไปซ่อม นี่คือหน้างานจริงแล้วก็ชีวิตจริง การรีวิวจริง ใครว่าบ่นใครว่าอะไร คันอื่นเขายังทำ มันเว้าถือเบิดนะครับ คันอื่นเขาก็ทำได้ ผมก็ไม่ได้ว่าไม่ดีแล้วผมไม่ทำ บางทีผมทำได้ แต่ว่าราคามันต้องอยู่ในเกณฑ์ ไม่ใช่ว่าจะไปทำถูกกว่าเขาเพื่อที่จะได้งาน ผมไม่เอา ไม่ทำ มันก็ต้องดูด้วย มี มีเจ้าหนึ่งนะ เขาก็บอกว่า เขา เขาว่าเลยว่าเจ้าของนา เขาบอกว่า ไหนชี้หน้าให้ดูหน่อย คันนี้บอกว่ามันเกี่ยวถูก พาผมไปถามเขาหน่อย ไม่กล้าไป เขาบอก เขาบอกขนาดนั้นเลย เนี่ยคันนี้เกี่ยวราคานี้เอง ผมก็อยากเจอเหมือนกันเลยครับ อ่า อยากไปทำคลิปถามพี่เกี่ยวไร่เท่าไหร่ พี่เหลืออะไรไหมอย่างเงี้ย แกบอกว่าแกเคยไปถามแล้วครับ สุดท้ายก็เหมือนเจ้าของนาเจ้าของหรือว่านายหน้าตีราคากันเอง แต่รถเขาไม่ได้ตี เขาไม่ได้อยากเกี่ยวถูก อย่าลืมว่า ถูกแพงอ่ะนายหน้าห้าสิบเหมือนเดิมครับ ไม่ใช่ว่าเกี่ยวถูก โอ้ย เกี่ยวถูกไปนายหน้าเอาสามสิบยี่สิบไม่มีนายหน้าเอาเต็ม เบิ่งมาเด้อครับ กว่าข้อยสิได้เงินหกร้อยบาท ใช้เวลาอยู่ประมาณสองสามเกือบสามชั่วโมง สองชั่วโมงกว่ามั้ง ก็จะได้เงินพันแปดนะครับ เนี่ย ถ้าไม่ดิ้นรนก็ไม่ได้ครับ เฮาก็มีหนี้มีสินครับ มีงวดรถมีอะไรครับ เบิ่งเอาครับ เบิ่งตอนเขาหาเขาเฮ็ด เข้าใจไหมครับว่าข้าวโพดมันราคาถูก แต่ว่า โอ้โห อะไรก็ไม่ธรรมดาครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ถูกมันก็มีต้นทุนกันทุกคนครับ แล้ว เราก็มาแบบครอบครัวครับพ่อแม่ลูก ไม่ได้มีลูกน้องครับเอาลูกน้องมาบ่เหลือหยังหรอกครับ แล้วลูกน้องก็ไม่ได้เลยวันหนึ่งงานไม่ออกครับ ย้ายบ่อย แต่เลอร์ซื้อมาล้านกว่าหาเงินไม่ได้ครับ ไม่มีค่าตัวครับแต่เลอร์มีแค่หน้าที่ support support ย้ายรถเกี่ยว ก็เดี๋ยวรอติดตาม ลำพวนการช่างแล้วกันว่าจะเสร็จตอนไหนเดี๋ยวรอคุณปู่ติดปากลำพวนมาแล้ว ก็อุบลต้องบอกว่า นี่เห็นไหมนี่ดูมันใหญ่นะดูในคลิป ไอ้วัดเขาจริงๆนะวิ่งละงานครับวิ่งเดียวงานเดียววิ่งละงาน เฉลี่ยก็สามวิ่งไล่หนึ่ง เล็กจริงครับเล็กไม่พอนะ ถนนผ่ากลางอีกแทนที่จะได้ยิงยาวยิงยาวไม่ได้ครับ ต้องแบ่งเป็นล็อกซอยย่อยแปลงนี้ทั้งหมดน่าจะประมาณสิบไร่ แต่ดูนับดูไม่ต่ำกว่ายี่สิบบิ่งไม่ต่ำกว่าครับมีเยอะกว่า ก็นึกสภาพครับรถสิบตัน ไม่บวกข้าวโพดข้าวโพดอีกสามตันห้า สามตันเจ็ด เนาะ ก็เบิ่งกันครับเบิ่งกันแย่งกันถ้าเรารวมตัวกันราคามันยืนได้ก็บางทีโอเคชาวไร่เข้าใจได้มันไม่ได้แพงอะไรมากมายหรอกครับแต่ว่า มันต้องดูว่าไร่หนึ่งลูกน้องค่าขับก็ห้าสิบเจ็ดสิบแล้วครับลูกน้องขับ ในหน้าอีกก็ห้าสิบรถจะเหลือเท่าไหร่ น้ำมันไร่เท่าไหร่ต่อไร่ อย่าลืมว่าบิ้งเล็กอ่ะรถกินน้ำมันนะกินมาก แต่เราก็ยืนราคาเดิมถ้า ตอนนี้รถเกี่ยวถ้าไม่โดนโกงไร่นี่คือ เป็นบุญแล้วครับเป็นบุญไม่โดนโกงไร่เอาแค่เล่นตามเกม เนาะ นี่สบายผู้ไทยครับสบายผู้ไทยผู้ตึ้งขับก็ต้องมาพากเสียงอีกนี่ ผู้ไทยนี่ติดเครื่องของ